ผม นายสมศักดิ์สายแสน ผู้บริหารท้องถิ่นนายกเทศมนตรี ตำบลหนองหิน พร้อม ท่านปลัดกมลชนกสัพโสท่านประธานสภาท่านจันทาจอมทองแล้วก็ท่านสมาชิก พนักงานทุกท่านแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวเทศบาลตำบลหนองหินต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน รณชิตพุทธลาแล้วก็คณะ มูลนิธิ สหพันธ์ครอบครัวนะครับที่เป็นห่วง พี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองหิน ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ณปัจจุบันแห่งนี้นะครับศูนย์ พักคอยหรือว่าศูนย์กักกัน เป็นศูนย์ที่พี่น้องส่วนใหญ่นั้นเดินทางมาจาก ที่ต่างจังหวัดนะครับ ศูนย์กักกันแห่งนี้เป็นศูนย์ที่1ส่วนศูนย์ที่2อีกแห่งหนึ่งก็เป็นศูนย์พักคอย ผู้ที่ติดเชื้อแล้ว รอที่จะได้ไปรักษาที่โรงพยาบาล ที่อำเภอหนองศรีวันนี้รู้สึกซาบซึ้งมูลนิธิ ของสหพันธ์ครอบครัวที่ได้มาช่วยให้กำลังใจ ก็อยากจะฝากถึงทุกท่าน ที่ได้รับชมนะครับ ขอกำลังใจให้กับคนทำงานแล้วก็ผู้ที่มีน้ำใจได้ช่วยเหลือ เป็นสิ่งสำคัญมากก็คือน้ำใจวันนี้ซาบซึ้ง ที่ท่านรณชิตแล้วก็ทีมงานนะครับที่ได้มาช่วยเหลือบริจาคสิ่งของ ผมในนามตัวแทนของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองหินก็จะไปบริหารจัดการเพื่อให้ถึงพี่น้องประชาชนถึงที่สุดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณมากครับ
ผมนายวิทยาละดาดานะครับผอ.รพ.สต.หนองสวงนะครับก็ ในสถานการณ์โควิดของตำบลหนองสวงครับตอนนี้ ผู้ป่วยในพื้นที่นะครับที่อยู่ในภายในตำบลไม่มี แต่ส่วนมากเป็นคนในตำบลนะครับที่ป่วยมาจากที่อื่นก็คือไปทำงานที่กทม.หรือพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับ ของเราทั้งหมดนะครับที่ คอยอยู่ตัวนี้ที่พักอยู่ที่ศูนย์เด็กกับทั้งสองศูนย์กับที่นี่17รายนะครับ ทางรพ.สต.หนองสวงนะครับก็รู้สึกขอบคุณทีม สหพันธ์ครอบครัวนะครับที่ได้มา มอบแมสนะครับแล้วก็ กาแฟนะครับที่ ได้รับการสนับสนุนจากท่านแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางทีมงานก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากท่านนะครับผมขอบคุณครับ